สวัสดีครับ นี่ก็บรรยากาศสดๆเลยนะเพิ่งลงมาจากเครื่องนะของ Korean Airline นะฮะ อันนี้มาลง Terminal 2 นะ Korean Air จริงๆแล้วลง Terminal 2 นะ ไม่ใช่ Terminal 1 เดี๋ยว คงต้องนั่งรถไฟ transfer ไปที่ Terminal 1 นะ แต่ในจุดเนี้ยไม่เคยมาเหมือนกัน คือมันจะหน้าตาแบบอย่างเงี้ย คือตรงนี้ไม่เคยมา ไม่เคยลงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันไหม นะครับ ครับ อันนี้ก็มาถึงตรง เหมือน Q code เลยนะ เนี่ย Q code เลยก็ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนแอร์เอเชียไม่เหมือนกับอะไรเลย ไม่เหมือนจินแอร์ อันนี้ Korean Air ก็ เดี๋ยวเข้าไปน่าจะเจอเข้าไปเจอตม.เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ <laughs> แบบว่าสุดยอด หัวใจแบบเต้นออกมาจะหลุดอ่ะ นะฮะ ผ่านมาแล้วนะฮะ ก็ ดีใจมากๆนะครับ คือตม.ใจดีมากนะ ก็ ตรวจดูปุ๊บก็คือ บ๊ายบายด้วย มีบ๊ายบายด้วยนะ ก็ประมาณนั้น คือเท่าที่เห็นข้างหลังนะฮะ คือโล่งโล่งสนิทเลยนะฮะ คือโล่งไม่มีคนเลย นะ แล้วก็ แอดคนที่สอง <laughs> คนที่สอง แต่ถามว่าเขี้ยวไหมนะ มีตม.ผู้ชายด้วยนะ มีตม.ผู้ชายให้เลือกด้วยนะ แต่ว่าแอดไม่เลือก แอดเลือกผู้หญิง <laughs> นะฮะ แล้วก็ผ่านได้ด้วยดีนะฮะ เดี๋ยวเราลงไป เอากระเป๋ากันนะครับ โอ้ยโล่งนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน ก็ระหว่างรอกระเป๋านะฮะ ระหว่างรอกระเป๋ามาสรุปคร่าวๆกันนะว่ายังไง ว่าเป็นยังไงนะ คือณตอนนี้มา terminal เนี้ย ตอนนี้แอดคิดว่าอยู่ terminal 2นะ แล้วออกไปเลยเหรอหรือไงก็ไม่รู้นะ นะไม่แน่ใจรอบนี้นะ สรุปง่ายๆนะว่า เนี่ยระหว่างรอกระเป๋า สรุปง่ายๆวันนี้ก็คือ ตม.โล่งนะโล่งแล้วก็ เราเลือกได้นะฮะ สำหรับไฟ ตอนเช้านะฮะ โล่งเลือกได้แล้วก็ รู้สึกว่าตม.จะไม่เคี่ยวนะ ก็เปิดดูนิดหน่อยนะฮะ นะ แล้วก็ มีห้องน้ำให้เข้าด้วย ก่อนที่จะเข้าตม.ก็ใครสะดวกก็แวะเข้าห้องน้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย นะส่วนเรื่องการเขียนใบตม.นะเขียนให้เหมือนกับที่ลงไว้ใน keta นะฮะ ในเน็ตอะเขียนให้เหมือนกันเลยนะอย่าเปลี่ยนแปลงอะไรเขียนให้เหมือนกันเพราะเดี๋ยวเขาเช็คว่าตรงกันไหม นั่นแหละ พอตรงกันก็จบนะฮะไม่มีอะไรโอเค นั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกเดี๋ยวเจอกัน ก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตึกนี้ไม่เคยมาแน่นอนนะฮะ ไม่เคยมา ไม่เคยมา 1,000,000% นะ หรืออาจจะเป็นในส่วนเนี้ยไม่เคยมา นะฮะก็ราบรื่นดีเมื่อกี้โดนตรวจกระเป๋าด้วยว่ามีของอะไรเป็น เกี่ยวกับพวก อาหารอะไรมาหรือเปล่าแล้วแอดมินมีกรอบรูปมาด้วยอ่ะ ข้างในเป็นเพชรเขานึกว่าเป็นเพชรจริงเพชรจริงหรือเปล่านะเผอิญว่าแอดมีป้ายราคาติดไว้ <laughs> ให้เขาดูบอกว่า ผ่านเลยผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็ไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้ก็เดี๋ยวแอดจะแลกเงินต่อนะว่าเพราะว่าค่าเงินที่ไทยแม่งแบบแพงอ่ะ นะเดี๋ยวอย่างที่นี่33ที่ไทยแม่งเท่าไหร่40ถ้าแลกสนามบินนะ เดี๋ยวแลกสักหน่อยก่อนกลับนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว รายงานต่อ สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็รอรถบัสอยู่นะฮะ คือ คือแอดไม่เคยมา Terminal นี้เลยนะฮะ คือเคยมาแต่ไม่เคยออกมาจาก Terminal 2อ่ะ ไม่รู้ว่ามันออกมาได้ด้วย เนี่ยออกมาแล้ว แล้วก็กำลังรอรถบัสอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่แอดแบบจัดการอะไรเองหมดปกติเนี่ยมีคนจัดการให้นะฮะ นี่กำลังจะไปบ้านที่พักนะฮะ ก็ เนี่ย ก็เงียบดีนะที่ Terminal 2นะ ก็ก่อนมานะ ก็ลอง ถ้าใครจะไปที่ไหนนะ สมมติไปเมียงดงนี้ใช่ไหม ก็ พิมพ์ว่าเมียงดงใน Google Map แล้วก็เลือก location ที่เราจะออก departure เลือกเป็น สนามบินอินชอน มันจะขึ้น list มาให้เลยว่า ใช้บริการ รถไฟใต้ดิน รถไฟฟ้าหรือว่าเป็นรถบัสนะ แต่แอดแนะนำรถบัสเนี่ยสะดวกสุด รถไฟใต้ดินเนี่ยงง คืออย่างแอดขี้เกียจจะไปซื้อ ไอ้ T-Money ไงอาจจะใช้เงินสดนั่นแหละ แอดไม่รู้ว่า T-Money มันใช้ไงด้วย <laughs> คือขี้เกียจเรียนรู้อะถ้าคนขี้เกียจเรียนรู้แบบแอดนะคือ ใช้เงินสดอะ มีเงินสดปุ๊บก็ เนี่ยก็ซื้อตั๋วมา 18,000 นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองขึ้นรถบัสโดยไม่ต้องใช้ T-Money ดูใช้เงินสด แอร์โฮสเตสที่นี่สวยทุกคนนะ ขอบอก โอ้ เมมเต็มนะ โอเค ลาเลยไหมหรือไง อ่ะเดี๋ยวขึ้นรถบัสเดี๋ยวเอาคุยกัน ตอนนี้ก็อยู่บนรถบัสแล้วนะ ก็ คือซื้อที่นี่เลย ซื้อที่สนามบิน Terminal 2ได้เลยนะ ก็สะดวกดีนะ Terminal 1จะวุ่นวายกว่าด้วยซ้ำนะฮะ Terminal 2มันจะอยู่ตรงกลางอะตรงกลางเข้ามาหน่อย ประมาณนั้นนะฮะ ก็สรุป Korean Air ก็ดีนะ ก็ดี สะดวกรวดเร็วนะฮะ แต่ว่า service ข้างในเครื่องบินเนี่ยแอดคิดว่ายังไม่ค่อยจะ ดีเท่า ยังไม่ค่อยจะดีเท่า ของ ของการบินไทยนะฮะ หัวฟลิปเลย <coughs> นะก็สรุปว่าเดือนมกราก็ยังเข้าง่ายเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะฮะช่องแอดมินนะฮะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย